แล้วพอลืมตา
คนอวดผีคืนนี้ฟังเรื่องราวของอุ้มลักขณาที่ครั้งหนึ่งเธอเคยโดนของ
มืดเลยนะคะ แต่เห็นแค่ครึ่งเดียวเป็นหัวคนแล้วก็เป็นไหล่
โอ้นี่ hardcore มากนะเนี่ย
ใช่แล้วเป็นแขนจับเราอยู่อย่างเงี้ย พอที่เราบอกว่าเราร้อนเราจะอ้วกจะคลื่นไส้คือจะเป็นลมอะไรเงี้ยพอเขารู้ว่าเสกธาตุไฟเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบแก้วน้ำมาวางเอาน้ำเทใส่แล้วก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้ค่ะแล้วก็เป่าฟึบให้เรากินอ่ะกินเข้าไปพอเรากินเสร็จปุ๊บเขาก็มาเป่าหัวหาย
ไม่รู้อะไร
ความทุกข์และความกลัวของท็อฟฟี่ที่ถูกวิญญาณของเพื่อนสาวตามติดตลอดเวลา
ตอนนั้นนะที่วันที่ผมเจอตอนนั้นยังไม่ได้เผาเลย พี่อยู่คนเดียวไม่ได้เขาก็เฮ้ยจริงเหรอพี่ พอคำว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่จากนั้นไม่เกิน3 นาทีเขาบีบีกลับบอกว่าพี่ น้องนั่งอยู่ข้างๆหนู เฮ้ย
และไม่น่าเชื่อว่าวิญญาณของเพื่อนท็อฟฟี่จะมาอยู่ร่วมรายการกับเขาด้วย
คุณริวครับน้องเขาจะเป็นอะไรไหมครับ
ใจเย็นๆจะไปไหนจะไปไหน
ล่าท้าผีกับภารกิจสุดโหดที่บ้านผีสิงคุณอาจจะไม่กล้าดูคนเดียวก็เป็นได้
เข้าไปกระซิบข้างหูสิครับ
โอ้ย
กระซิบข้างหู
ขอแค่บีบนวดได้ไหมคะ
กระซิบข้างหูครับ บอกว่าช่วยตามหนูไปด้วย
ตามหนูไปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปไว้ฮะ
ช่วงคลิป Battle
แล้วก็มาถึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคลิป Battle นะครับสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเฝ้ารอเลยนะครับจะได้ดูคลิปที่มันตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกที่เรามาปะทะกันเอามา battle กันนะครับวันนี้ก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับว่าแต่ละคนผมเชื่อมั่น กิจนะครับพี่เชื่อมั่นกระแตแต่พี่ไม่เชื่อมั่นตั๊กปุ่มดก นะครับ
ผมไม่มีเลอะเทอะอยู่แล้วคือที่ผมจะเอามาเนี่ยมันต้องมีหลักมีการเข้าใจป่ะมันต้องแบบ
ใช่ ถูก เดี๋ยวดูกันเลยมา
มาเลยมาเลยมาเลยคุณมาเลย อ่ะพร้อมไหมฮะเอาของ นี่ก่อนแล้วกันกระแตก่อน
ของกระแตก่อนแล้วกันค่ะ
กระแตก่อนนะ
อ่ะกระแตก่อนนะว่าไง
ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่า นักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันเป็นพลังงานลี้ลับแต่ว่าเราไม่เคยเห็น
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดของโกดังร้างแห่งหนึ่งค่ะเราจะได้เห็นว่า พลังงานลี้ลับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อยากรู้
อ่ะมาเลยนะครับพร้อมนะฮะ
คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในโกดังร้างแห่งนี้ครับ
หนักเลย
เห็นไหมคะเห็นไหม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อ๋อเป็นเงาเว้ยเฮ้ย
เออ
มันเป็นเงาเดินขึ้นบันไดด้วย
ถ่ายติดด้วยอ่ะ
ลักษณะเหมือนคนนะแต่นะ
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ
เหมือนเดิ
กลุ่มพลังงานสีดำได้จับกลุ่มรวมตัวกันวนเวียนอยู่ภายในโกดังร้างแห่งนี้หรือนี่จะเป็นวิญญาณกันแน่
น
มา
ก็ถือว่า แปลกดี
นะฮะ
แต่ไม่เท่าไหร่
แต่สั้นไปหน่อยป่ะ
แต่ไม่เท่าไหร่
ของผมเลยไหม
ได้ได้
ดูของผมเลยไหม
ได้
ได้
ยินดีครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะคือเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยมีกุมารมาวิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะครับก็เลยแบบว่าเอาของเล่นเนี่ยมาตั้งเพื่อที่จะลองเทสดูซิว่าเด็กกุมารที่รู้สึกว่าตัวเองเห็นเนี่ยนะฮะจะมาเล่นของเล่นนี้หรือเปล่าแล้วก็เอากล้องเนี่ยตั้งแล้วก็จับไว้นะเดี๋ยวคุณลองดูนะเป็นยังไง
คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณผู้ชมจะได้พบกับความแปลกประหลาด
นี่ดูไง
ที่เกิดขึ้นภายในห้องแห่งนี้ครับ
คืออันนี้ไม่เห็นผีไม่เห็นอะไรใช่ป่ะ
ไม่เห็นผีฮะแต่ว่าเป็นของเล่น มันไม่ใช่โปรโตไกด์ด้วยนะมันเป็นแบบ เหมือนมีคนมาเล่นของอ่ะ เนี่ยดูดิดูดิดูดิเห็นนะ
เหมือนเขากำลัง
ไม่แล้วมีเงาด้วยนะมีเงาด้วยนะมีเงารถมีอะไรด้วยนะ
ใช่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 พี่กิตเห็นอยู่
เอออันนี้คือเงาเลยนะ
เห็นนะเห็นนะไม่ใช่แบบ คือภาพจริงเลยอ่ะไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ตัดต่อ
พอเล่นนี่เสร็จก็มาเล่นนี่ต่อไปเล่นนู่นต่อ
นั่นเห็นป่ะ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ทีวีเปิดเองฮะ
อ๋อ
ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่เห็นต่อไปนี้ไม่ได้จัดฉากขึ้นมา
ทีวีเปิดเองครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในหลายบ้านนะฮะที่เลี้ยงกุมารไว้
นี่ก็คงจะเป็นพลังงานไร้ตัวตนอย่างหนึ่ง ที่ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โหโอ้โหโยก
คุณดูคุณดู
โอ้เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณดูเห็นเปล่าเป็นไง เป็นไงคุณตั๊กเป็นไง
ผมในมุมมองของพี่ของผมเนี่ยนะผมมองว่า คล้ายๆกันของกริดกับของกระแตเนี่ยคือลักษณะของพลังงานบางอย่าง
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เหมือนกับมาทำให้สิ่งของหรือว่าอะไรขยับเงี้ยแต่ของกระแตก็จะเหมือนกับเดินผ่านไปอะไรเงี้
อืม
ใช่ค่ะ
ยแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบจะๆไม่ได้เห็นอะไรเต็มๆอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ถามว่าก็ดูแล้วก็ตื่นเต้นดีนะก็แปลกดีอะไรเงี้ยแต่ของกริดดูมันเยอะไปเหมือนกันนะคือมันเยอะ
เยอะไป
มันดูเมคเหรอ
ไปแบบเยอะ
เอฟเฟกต์เยอะไป
ดูมันเยอะไปหน่อย
เยอะไปพี่ป๋อง
อันนี้คุณหาว่าผมเมคเหรอ
มัน make เลยแหละพี่กิต
อ้าวโอ้ คุณเชื่อถือผมเลยอ่ะ เอาของคุณนะของคุณนะ
ผมขอบอกเลยด้วยกัน
เอาของคุณนะมา
วันนี้ ผมชื่อตั๊กบริบูรณ์จันเรือง ผมคือผู้ชนะเลิศในวันนี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็น
คุณยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ยังไม่ดูเลยพูดเลย
ฟังก่อนฮะ ฟังก่อนสิครับคุณป๋อง ถ้าผมชนะเป็นที่หนึ่งพี่ป๋องกล้าเดิมพันกับไหมอ่ะ
ไม่เอาผมไม่ชอบเล่นการพนัน
พี่ป๋องกล้าเดิมพันไหมพี่
เดิมพันยังไงเดิมพันยังไง
ไม่เอาผมไม่เอานะ
หนวด ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง หายออกไปครึ่งเลย
ครึ่งนึงเลยเหรอ
ถ้าผมแพ้หัวผมนี่ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
จริงเหรอ เออ เออ
เอาไหมล่ะคุณป๋อง
คนตัดสิน
ผมเป็นคนจริงพี่
เออ
เอาแล้วใครครับคุณตัดสิน
เอา
ใครเป็นคนตัดสิน
ใครตัดสินอ่ะ
เออ
ใครก็ได้
เออ
ใครก็ได้ คุณกล้าเดิมพันไหมครับคุณป๋อง
เออ ตัดครึ่งเลยนะ
ตัดครึ่งหนึ่งเลย
เออเอออ่าอ่า
เฮ้ย นี่คุณมั่นใจขนาดนี้เลยเหรอ
โธ่คุณป๋อง
อ่าเดี๋ยวให้ประชาชน
พี่กิตมีอะไร
เออเออ
น้องกระแตมีอะไรแต่ของผมมีของพี่
เออ มาเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนอ่า
เดี๋ยว ผมขอเกริ่นก่อนนะครับผม
อ่าอ่าอ่า
มีทีมงานรายการผีนะครับที่เซาท์แอฟริกา เขาเนี่ยไปถ่ายทำรายการผีกัน เขาไปที่บ้านร้างนะครับ
อืม
ระหว่างทางเดินเนี่ย เขาพบกับ ผีครับ
อืม ว่าเกิน3 ชั่วโมง
คลิปนี้ของคุณตั๊กจะสามารถทำให้หนวดของคุณป๋องหายไปครึ่งหนึ่งได้หรือไม่ ห้ามกระพริบตานะครับ
ผีนะครับ
เหมือนบ้านเราเลยใช่ป่ะ
ใช่ ดูครับ ดูครับ
เฮ้ยเขาวิ่งอะไรออกมา
นี่ไง นี่ไงฮะ
อะไร
สังเกตดูดีๆครับสังเกตดูดีๆครับดูครับ
ให้ตาเสร็จ ตาเสร็จแล้ว
ชัดมาก ชัดมาก ดูครับ
หมาวิ่ง
เดินผ่าน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
ครับผม
มนุษย์ต่างดาวอ๋อมนุษย์ต่างดาว เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตา
เอเลี่ยนนะคะ
คุณยังจำได้ไหมฮะ เมื่อ30 ปีก่อน
เออ
มียาน UFO
เออ
ตกลงมา
เออ
ที่เซาท์แอฟริกา
เออเออ
แล้วรายการผีเนี่ยเขาก็ไปถ่าย
เออ
แล้วก็เจอศพเอเลี่ยน
เออ
นี่แหละฮะ วิญญาณเอเลี่ยน
คุณตั๊กนี่ช่างสรรหาเหตุผลมาแก้ตัวได้เก่งจริง ๆ เลยนะครับ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง
แต่คนอื่นเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้กันยังไงล่ะเนี่ย
ล่ะครับ ต้องฮือฮามันต้องเป็นข่าวมันต้องออกข่าวทั่วโลกแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
มันมีข่าวดังมาแล้วครับผม มันมีข่าวดังมาแล้วไงฮะ
นานแล้วเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นานแล้วฮะ 40 ปีที่แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้ครับผม
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้คุณท้าผมแบบโกนหนวดโกนผมให้คุณเนี่ยนะ
บ้าปะเนี่ย
ครับ
สติคุณดีไหมเนี่ย
ไม่ดีครับผม
คุณละห่ำมากไหมเปล่าแต่เมื่อกี้มันเดินมันแต่เมื่อกี้แต่พูดมัน
เหมือนเอเลี่ยน
อะไรก็
เออ
ผีเอเลี่ยน
อะไร อ่ะผีอะไรอ่ะ
ผีเอเลี่ยน
ฝากผู้ชมนะครับก็เชิญชวนทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่สามารถถ่ายคลิปได้ด้วยตัวเองนะก็ส่งเข้ามานะครับไปถ่ายด้วยจากกล้องจากมือถือได้หมดเลยนะครับก็ส่งเข้ามาที่ Ghost TV
สำหรับช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้เรามีนักแสดงตลกท่านหนึ่งนะฮะทุกคนรู้จักเขาเนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับมองในด้านหน้าในทีวีหรือว่าในทุกครั้งที่เจอเนี่ยนะครับก็คงจะนึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะครับแต่ว่าในเบื้องหลังเนี่ยนะฮะเขาประสบเรื่องราวหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสะเทือนใจอย่างมากก็คือเขาได้มีการเสียเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ยนะครับในกลุ่มของเขาเนี่ยไป
ครับ
นะฮะแต่ว่าเพื่อนสนิทที่เสียไปแล้วเนี่ยไม่ยอมไปไหนครับ ยังอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ามาวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยตลอดเวลาแล้วก็เพื่อนๆเขาด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าเล่าแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ปกตินี่เราก็เพื่อนเราเสียไปก็เจอเพื่อนวิญญาณเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ารูปแบบของการที่เข้ามาเจอเนี่ยนะฮะสำหรับตัวผมที่ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็
เออ
hardcore มากอะกับสิ่งที่เขาเจอ
ครับ
กับเพื่อนเขาเนี่ยนะฮะคราวนี้จะหนักยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขาเลยดีกว่านะครับผมขอเชิญคุณท็อฟฟี่นะครับมาพูดคุยในรายการครับเชิญครับ
มา ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทอฟฟี่
ท็อฟฟี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับเชิญนั่งก่อนนะครับ
เชิญเลยครับท็อฟฟี่ แหมนี่ดูอยู่เลยตอนนั้นน่ะไปล่าท้าผีอ่ะ
เดี๋ยวกัน
มาเคลียร์กับพี่ป๋องเลยครับ
ไม่มีอะไรนะเราไม่โกรธกันนะ
หลา
เอ้ยคราวนี้ผมขอถามหน่อยใช่ไหมว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับเพื่อนของคุณในกลุ่มเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณเนี่ย
ครับ
มันคือยังไงฮะช่วยเล่าหน่อยได้ไหม
คือเป็นน้องสาวดีกว่าเป็นน้องสาวที่สนิทมากๆในกลุ่มก็คือจะไปมาหาสู่กันนะอยู่ที่บ้านผมซื้อบ้านไว้ที่บางแสน
ครับ ครับ
ก็คือเขาจะชอบผมทำวง3บาท50เขาจะชอบมาดูผมอัดคลิปมาช่วยกดกล้องมาดูมาสนุกสนานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะสนิทกับผมแล้วก็สนิทกับน้องๆในวงผมทุกคน
อืม ครับ
วงชื่อว่า
3บาท50 ครับ
3 บาท50
ครับผม
ครับ
ก็ มาสนิทกันอยู่เป็น เกือบปีครับ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ วันนั้นที่เราแยกกันครั้งสุดท้ายคือที่บ้านผมเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยวที่บ้าน แล้วเขาออกไปตอน
อ่า
6 โมงเย็น ก็คือในรายละเอียดการคุยกันก็คือเป็นสนุกสนานคุยเฮฮาปกติแต่คำสุดท้ายที่ผมบอกเขาไปก็คือเขาซื้อรถมาใหม่
อืม
เป็นรถป้ายแดงรถ
อืม
ครับ
แล้วเขาขับไม่แข็งผมก็จะบอกเขาเสมอว่า ขับรถดีๆนะหนู
ครับ
ขับรถดีๆจ้ะ ก็ อ่ะแยกกันตอนคำว่าขับรถดีๆนะ มารู้อีกทีหนึ่งวันรุ่งขึ้นวันตอนประมาณ 10 โมง 11 โมง ว่าน้องขับรถชนรถ10 ล้อชนท้ายรถ10 ล้อ อาการปางตายตอนนี้อยู่ ICU ผมก็กับพวกเพื่อนๆในวงก็ไปที่ ICU ไปที่ ICU ก็คือ ไม่ทันละก็คือน้องเขาก็คือรอให้หมอถอดอย่างเดียวไม่ไหว
อืม
ที่สภาพเบื้องต้นคือ <coughs> หมอบอกว่า ตับแตก
ครับ
อืม
แล้วก็กะโหลกนี่กระแทกโดนกระทบกระแทกอย่างแรงน่าจะเป็นส่วนไหนสักส่วนหนึ่งในรถเพราะเขาไม่ได้คาดเบลต์
อืม
ครับแล้วก็คอหัก เขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแต่
อืม
คือเขารู้สึกว่าเขาทำ
ปั๊มหัวใจ
ช่วยปั๊มหัวใจช่วย
คือหมอก็พยายามช่วยเต็มที่แหละ
ให้ออกซิเจนอยู่
ครับผมก็คือทางรอทางคุณพ่อคุณแม่เข้ามาจากต่างจังหวัด
อืม
ก็มา
นะฮะ ครับ
สรุปแล้วก็คือหมอเขายื้อไม่ไหวเขาก็เลยปล่อย วัน